ในโลกที่เต็มไปด้วยสีสันและความหลากหลายแห่งชีวิต มีสิ่งมีชีวิตเล็กๆที่เป็นดั่งอัญมณีของฟากฟ้า นกฮัมมิ่งเบิร์ด ผู้เป็นทั้งศิลปินและนักร่ายรำแห่งธรรมชาติ นกฮัมมิ่งเบิร์ดคือสิ่งมหัศจรรย์ที่ธรรมชาติมอบให้กับโลกนี้ พวกมันกำเนิดขึ้นในทวีปอเมริกาตั้งแต่ป่าฝนเขตร้อนอันอุดมสมบูรณ์ไปจนถึงภูเขาสูงของเทือกเขาแอนดีส ลูกนกฮัมมิ่งเบิร์ดตัวจิ๋วฟักออกจากไข่เล็กเท่าหมากฝรั่ง ท่ามกลางความอบอุ่นของรังอันละเอียดอ่อนที่แม่สร้างขึ้น มันยังคงเปราะบาง แต่ธรรมชาติได้เตรียมความมหัศจรรย์ไว้ในตัวมันแล้ว ในโลกแห่งการบิน ไม่มีใครเหมือนนกฮัมมิ่งเบิร์ด พวกมันสามารถบินถอยหลัง ลอยตัวนิ่ง และเปลี่ยนทิศทางได้ในพริบตา ด้วยปีกที่ขยับถึง ห้าสิบถึงแปดสิบ ครั้งต่อวินาที มันคือการเคลื่อนไหวที่ท้าทายกฎแห่งแรงโน้มถ่วง การกระพือปีกอย่างไม่หยุดยั้งต้องการพลังงานมหาศาล และนี่เองคือเหตุผลที่พวกมันต้องหาอาหารอยู่ตลอดเวลา น้ำหวานจากดอกไม้คือแหล่งพลังงานสำคัญที่ทำให้ชีวิตเล็กๆนี้บินได้อย่างไร้ขีดจำกัด ฮัมมิ่งเบิร์ดไม่เพียงแต่บินได้อย่างน่าทึ่ง แต่พวกมันยังมีความสัมพันธ์อันลึกซึ้งกับดอกไม้ ดอกไม้หลากสีสันล่อลวงพวกมันด้วยน้ำหวาน และในทางกลับกัน นกฮัมมิ่งเบิร์ดก็ช่วยผสมเกสรดอกไม้ นี่คือความร่วมมือที่ธรรมชาติออกแบบไว้อย่างสมบูรณ์แบบ การเต้นรำระหว่างฮัมมิ่งเบิร์ดและดอกไม้ ไม่เพียงแต่ทำให้โลกงดงาม แต่ยังช่วยรักษาสมดุลในระบบนิเวศที่เปราะบางนี้ แม้จะมีขนาดเล็ก แต่นกฮัมมิ่งเบิร์ดคือผู้ที่อาศัยอยู่ในโลกแห่งความเร็ว หัวใจของพวกมันเต้นมากกว่า หนึ่งพันสองร้อย ครั้งต่อนาที และสามารถบินได้เร็วถึง ห้าสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง การเคลื่อนไหวแต่ละครั้งเต็มไปด้วยพลังและความแม่นยำ ในฤดูผสมพันธุ์ตัวผู้จะร่ายรำกลางอากาศอย่างสง่างามเพื่อดึงดูดตัวเมีย มันคือการแสดงออกถึงความแข็งแกร่งและความงดงามที่ยากจะละสายตา แต่ในโลกที่สวยงามนี้ นกฮัมมิ่งเบิร์ดก็ต้องเผชิญหน้ากับศัตรู งู และแม้แต่มนุษย์ที่รุกล้ำพื้นที่ป่า ล้วนเป็นภัยคุกคามต่อชีวิตเล็กๆนี้ แม้ตัวจะเล็กแต่พวกมันไม่เคยยอมแพ้ นกฮัมมิ่งเบิร์ดคือภาพสะท้อนของความกล้าหาญและความยืดหยุ่นที่ธรรมชาติมอบให้ นกฮัมมิ่งเบิร์ดไม่ได้เป็นเพียงผู้ที่ร่ายรำบนฟากฟ้า แต่ยังเป็นผู้สร้างสมดุลในระบบนิเวศ ดอกไม้หลายชนิดพึ่งพาพวกมันในการผสมเกสร และสัตว์อื่นๆก็พึ่งพาผลผลิตจากดอกไม้เหล่านี้ พวกมันคือสะพานเชื่อมระหว่างดอกไม้กับโลกใบนี้ การดำรงอยู่ของพวกมันไม่ได้เป็นเพียงเรื่องของความงาม แต่ยังหมายถึงการอยู่รอดของสิ่งมีชีวิตอีกนับไม่ถ้วน นกฮัมมิ่งเบิร์ด อัญมณีแห่งท้องฟ้าที่เปล่งประกายด้วยปีกและจังหวะแห่งชีวิต มันคือเครื่องเตือนใจถึงความมหัศจรรย์ของธรรมชาติ และความเชื่อมโยงอันละเอียดอ่อนที่ทำให้โลกใบนี้สมบูรณ์ ในโลกที่เต็มไปด้วยความท้าทาย นกฮัมมิ่งเบิร์ดคือสัญลักษณ์ของพลัง และความงดงามที่ธรรมชาติมอบให้แก่เรา